เราต้องใช้สมมุตินะฮะ ไม่ต้องวางสมมุติใช้สมมุติเข้าสู่แก่นธรรม ไอ้ความเชื่อนั่นแหละ ที่เธอเชื่อ กับสิ่งที่เธอถาม เหมือนกับสิ่งที่เธอถามมาเธอรู้ไปแล้วว่าสิ่งนั้นนั้นคืออะไร และเธออยากจะได้คำตอบ กับสิ่งที่เธอคาดคะเนนึกคิดเอาว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ตรงกับความรู้สึก นะฮะ ความเชื่อที่เธอเห็นไม่ได้ตรงนี้เนี่ยแหละ นะครับมันเหมือนเป็นกำแพง ขวางความรู้สึกเธอนะฮะที่เธอยังเชื่อ ว่าแล้วไม่รู้แล้วจะทำยังไงให้มัน ไปสู่ความไม่รู้ เห็นไหม ภาษาที่เธอเชื่ออยู่แต่เธอเห็นกับมันไม่ได้นะ เธอพยายามเข้าใจกับความไม่รู้ อยากจะไม่รู้ว่าไม่รู้คืออะไร เหมือนกับ <coughs> เธอตั้งคำถามมากมายนะฮะเพื่ออยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วทำไม ทำอย่างไรนะฮะจะกลับไปเห็นสิ่ง ที่มันเป็นน่ะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เป็นคืออะไรเธอก็คาดคะเนอีกนึกคิดอีกสมมุติขึ้นมาอีกในความรู้สึก ตรงนั้นอีกเห็นไหม ความเชื่อที่เธอเนี่ยแหละที่เชื่ออยู่นะฮะถึงบอกว่ามันเป็นสมมุติ ก็เอาสมมุติที่มันมีตรงนั้นแหละนะครับวางมันได้หรือยัง ยังหลงไหลอยู่ เข้าใจอะไรกับมันอยู่ แม้สิ่งที่ผมพูดที่ผมชี้ที่ผมบรรยายผมก็บอกว่าอย่าเชื่อ นะกับสิ่งที่ได้ยินอย่าเชื่อกับสิ่งที่เห็น แต่ทุกครั้งที่เธอฟังอยู่เธอไม่รู้นะ ว่าเธอติดกับดักกับความรู้สึกไปแล้วนะครับความเชื่อที่เธอ กำลังหลงไหลอยู่ กับสิ่งที่เธอต้องการนะฮะกับสิ่งที่เธอปรารถนา กับสิ่งที่เธอเหมือนมีจุด นะฮะมีเป้าหมายที่จะพ้นไปจากสิ่งที่เธอเชื่ออยู่ แต่สิ่งที่เธอเชื่ออยู่มันซ้อนกับความเชื่อเธอลงไปอีกในความรู้สึกนึกคิดที่เธอคิดเองอีก นะครับ เรื่องราวความเชื่อตรงนี้นะครับบอกว่ามันไม่มีใครทำลายลงได้แม้แต่ศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเตือนว่าอย่าเชื่อนะฮะ กับสิ่งที่ได้ยิน อย่าเชื่อกับสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อกับคำร่ำลือนะฮะที่นึกคิดคาดคะเนเอาเอง ตึกนึกตองด้วยเหตุและผลในความรู้สึกตนเอง นะครับ ความเชื่อ <coughs> ที่เรารู้สึก นะฮะของเราเหมือนมันไม่ได้มีภาษาหรอก แต่เราก็หลงไหล เราพยายามจะทำให้พ้นจากความเชื่อสมมุติที่เราปรุงแต่ง เราทำอะไรกับมันไม่ได้ นะฮะ เราต้องอยู่กับมันเท่านั้นแหละ แต่ความเชื่อตรงนั้นนะครับหากว่าเราหลงไหลกับมันมันจะทำลายความรู้สึกเรา ให้เราติดอยู่ เพราะเชื่อตรงนั้นเราเป็นสิ่งที่เราพอใจไปแล้วไง เราแสวงหาไปแล้ว สมมุติทุกอย่างนะฮะ <coughs> ที่เราบอกว่าเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราบอกว่าเราไม่รู้ตรงนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นสิ่งรู้ ในสิ่งไม่รู้ซึ่งเราเห็นเองไม่ได้ นะฮะเราพยายามจะทำความเชื่อแบบไม่รู้ ให้เกิดเป็นสิ่งรู้ให้รู้ขึ้นมาใหม่กับความรู้สึก เห็นไหม โดยที่เราไม่เห็นกับมันเองนะครับว่าเรานั้นน่ะ แท้จริงมันไม่ได้เกิดจากใครเกิดจากเรา ผมบอกว่าจุดเริ่มของชีวิตนะครับที่ถือกำเนิดนะครับมันเกิดเหมือนอยู่ในตมนะฮะอยู่ในเปลือก กระเทาะเปลือกออกมามีชีวิตและความรู้สึกที่มีรู้และไม่รู้ ความรู้สึกที่มันเหมือนบริสุทธิ์อยู่ที่มันไม่รู้อะไร มันตกใจสงสัยกับความรู้สึกที่เธอกำลังแสวงหากับความไม่รู้ตัวมันเองอยู่ แต่ความไม่รู้นั่นแหละครับมันเหมือนเป็นกำแพง ที่เธอพยายามแสวงหา ทั้งๆที่มันเป็น สิ่งที่เธอเป็นอยู่แล้วนะฮะแต่เธอพยายามจะทำความเข้าใจ พยายามอยากแต่มันไม่ได้เป็นภาษาแต่เป็นความรู้สึกอึกอึกอักอักที่เธอข้องมัน ข้องแวะกับมันเกี่ยวข้องกับมันนะครับพยายามจะหาเหตุหาผลอะไรที่จะไปเทียบเคียง กับสมมุติ นะฮะที่เรานึกคิด คาดคะเนนะฮะว่าสิ่งนั้น มันมีอยู่จริงๆไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันมีอยู่จริงๆตรงนั้นแหละมันจึงติดอยู่กับโลกที่เราคิดอยู่ โลกที่เราเป็นอยู่ โลกที่เราเข้าใจอยู่กับภาษานี่แหละ นะฮะ ความรู้สึกมันไม่ได้มีภาษามันก็เหมือนกับย้อนแย้งกับภาษาที่เราเข้าใจอีก แล้วมันก็ไม่ได้มีภาษากับความรู้สึกเหมือนได้เข้าใจกับความรู้สึกที่ไม่มีภาษา แต่เราเองไม่เห็นกับความเชื่อที่ไม่มีภาษาในความรู้สึก ที่ไม่มีภาษาอีกมันเหมือนมันซ้อนกันไปซ้อนกันมาในความรู้สึกที่มันละเอียดลงไปในความรู้สึกตนเองนะฮะ ความเชื่อที่มันติดลึกมานะครับเหมือนกับเป็นสันดาน เป็นอุปนิสัยเราเนี่ยแหละ นะฮะมันเลยขวางในความรู้สึก คิดว่า <coughs> การที่เราไม่รู้นั่นแหละ จะเข้าถึงแก่นธรรม แต่เราก็ไม่รู้ว่าแก่นธรรมคืออะไร นะฮะความไม่รู้คืออะไร แต่ทุกขณะที่เรารู้ ถึงความไม่รู้แต่เราก็เห็นไม่ได้นะ ในความไม่รู้ที่เรารู้สึกอยู่ตรงนั้นเราปรุงแต่งกับความรู้สึกขึ้นมาแล้วนะครับว่า ไม่รู้นั้นมีเราเป็นผู้รองรับกับความไม่รู้แล้วตรงนี้เนี่ยแหละนะครับ มันเหมือนเป็นสมมุติที่ซ้อนสมมุติในความรู้สึก เราต้องใช้สิ่งนี้แหละ นะครับกลับมาย้อนทวนความรู้สึก นะครับเอาแบบความรู้สึกตั้งแต่จุดเริ่มของตนเองเลยดีกว่า ที่เกิด ย้อนทวนเอาความรู้สึกเดินตามปักหมุดตรงจุดแรกเกิดเราเลย นะครับเรารู้ได้ยังไงว่าเรามีชีวิต เรารู้ได้ยังไงว่าเรามีความรู้สึก เรารู้ได้ยังไงแล้วเรามีรูปทรง แต่ตอนนี้คำถามที่เธอถามนะครับ กับความไม่รู้และรู้ตรงนี้นะครับมันมีรูปทรงกับความรู้สึก เธอเห็นกับมันหรือยัง กับความรู้สึกที่มันเกิดมาที่มันมีขึ้นมาแล้วตรงนี้ สิ่งนี้นี่เห็นได้ยากมากมันละเอียดมากนะถึงบอกว่า หากเธอรีบร้อนแล้วเธอจะติดกับดักกับความรู้สึกที่เธอปรุงแต่ง นะฮะ ด้านที่เธอรู้นั้นเป็นด้านหนึ่งที่เธอเรียนรู้จดจำแบบโลก ด้านที่ไม่รู้ นะฮะผมก็ ชี้ให้ดู ว่าคืออะไรแต่สิ่งที่ชี้ให้ดูนั้น บอกว่าอย่าเชื่อ เธอลืมคำเตือนผมเธอเชื่อไปแล้ว มันเลยมี เป็นสิ่งรู้เหมือนกัน เธอดูดิ มันละเอียดมาก เห็นไหม เมื่อเธอเชื่อว่าความไม่รู้มีอยู่เธอพยายามไล่จับความไม่รู้เพื่อไปสู่ความรู้นะครับ รู้และไม่รู้จึงมีเธอแล้วตอนนี้ กลายเป็นสิ่ง ที่เธอเป็นเจ้าของในเรื่องราวทุกอย่าง เพราะมันมีตัวตนเธอขึ้นมาเป็นสิ่งรองรับกับความรู้สึกไปแล้วนะครับในขณะที่จุดเริ่มบอกว่ามันไม่เคยรู้ว่ามีชีวิต ไม่เคยรู้ว่ามีความรู้สึกไม่เคยรู้ว่าได้อาศัยรูปทรงอะไรแต่ตอนนี้เธอรู้ เหมือนแบบไม่รู้เหมือนเสแสร้งแกล้งไม่รู้แต่ก็รู้ไปแล้วอะ รู้แบบไม่รู้ แต่ก็เข้าใจกับความไม่รู้ทุกอย่างไปได้ นะฮะสิ่งที่เธอรู้และไม่รู้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เธอปรุงแต่ง ที่มันข้ามผ่านมาอีกความรู้สึกหนึ่งนะฮะที่เธอคิดเอาเองอีก เห็นไหม มันจึงกลายเป็นสิ่งรู้ตัวใหม่ขึ้นมาในความรู้สึกซึ่งมันซ้อนลงไปในความรู้สึกของเธอเองด้วยซ้ำไป กลายเป็นความเชื่อที่ไม่ได้เป็นภาษาหรอกแต่เป็นความรู้สึกเธอเองที่ปลูกฝัง นะฮะกดทับตัวเองไว้ นะเหมือนกับว่า บอกว่าไม่รู้ มาดูรู้แต่สุดท้ายแล้วรู้และไม่รู้ก็มีเราเป็นผู้รู้อยู่ดี ตกลงเลยไม่เข้าใจว่าไม่รู้คืออะไร พยายามนะครับจะวางไม่รู้แต่ก็รู้ไปแล้วอีก เห็นไหมมันเหมือนกับรู้และไม่รู้ มันมีขึ้นมาไปแล้วไง เธอจึงอยาก นะฮะ อยาก จะทำความเข้าใจ แล้วสุดท้ายความเข้าใจก็กลายเป็นบ่วงคล้องรัดเธอไว้เป็นสายใยต่อไปอีกเห็นไหม บอกว่าความรู้สึกของธรรมชาตินั่นแหละ ละเอียดมากนะครับ เธอจะเดินทางไปถึงสิ่งสิ่งนั้นได้จริงๆแล้วผมบอกว่าไม่รู้หรอกว่าสิ่งสิ่งนั้นคืออะไรเธอคาดเดาไม่ได้ แต่สิ่งที่เธอถามอยู่เธอต้องการคำตอบเป็นสิ่งที่เธอคาดเดาอยากได้รับคำตอบ นะฮะผมตอบเธอไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มี ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาคำตอบอะไรมาตอบให้เธอฟังแล้วเกิด เข้าใจ แล้วให้มันมีให้เธอแบกเอาไว้ แค่ชี้ให้ดูว่ามันจุดเริ่มมันคืออะไร มันจึงต้องอาศัยความรู้สึกที่ไม่ได้เป็นภาษาแต่ตอนนี้นี่ก็เป็นภาษาที่สมมุติขึ้นมาเลยต้องอาศัยสมมุติที่มีอยู่ ตรงนี้ไปสู่แก่นธรรมซึ่งก็ไม่มีภาษาอีกเหมือนกัน และแก่นธรรมก็ไม่มีภาษาก็ไม่รู้อีกว่าคืออะไรจึงคาดเดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เธอปักหมุดอยู่ในแก่น นะฮะมันเหมือนเป็นสิ่งมีที่ผมอุปมาสมมุติขึ้น ต้องอาศัยสมมุติตรงนั้นแหละครับเดินเข้าไป นะครับอาศัยสมมุติไปสู่แก่นธรรม แต่อย่าไปเชื่อกับสมมุติที่มีอยู่ ที่ปรุงแต่งนะฮะที่ผมปรุงแต่งขึ้นมา เธอต้องใช้ความรู้สึกตั้งแต่จุดเริ่มของเธอนะครับที่เกิดนั่นแหละ นะฮะทำความเข้าใจ ที่บอกว่ามันมีรู้และไม่รู้ เพราะความอยากจะรู้ ทุกขณะนี้เนี่ยความอยากจะรู้ในความไม่รู้ของเธอนะฮะมันเห็นไม่ได้มันมีเธอเข้าไปรองรับ จึงเกิดมีเรื่องราวกับเธอขึ้นมา ไอ้เรื่องราวที่เธอถามนั่นแหละนะครับคือความอยากแต่มันไม่ได้เป็นภาษา แต่มันเป็นความสงสัยกับความรู้สึก ที่ต้องการคำตอบ หากว่าผมตอบอะไรให้มันมีเธอจะพอใจ และเธอจะเชื่อว่าสิ่งที่ผมตอบเหมือนฟันธงว่ามันมีอยู่จริงๆอีก เธอจะหลงไหลกับสิ่งที่ผมตอบ แต่ผมบอกผมไม่รู้ ผมไม่มีคำตอบผมชี้ให้ดูเฉยๆ นะฮะ ผมชี้ให้ดูว่าจุดเริ่ม นะฮะกับสิ่งที่เธอถามตรงนั้น เธอถามมากับ คำถามที่เธอถามมันเป็นความเชื่อที่ผ่านจากจุดเริ่มมาแล้ว ที่เธอ นะฮะเหมือนมีรู้ นะฮะกับความรู้สึกที่มีตัวเองไปรองรับกับเรื่องราวตรงนั้นเอาไว้ นะครับ แล้วบังเอิญเธอมาได้ฟังเรื่องราวที่ผมบอกว่าใช้ความไม่รู้ เข้าไปดูรู้ ความรู้สึกที่ผมบอกว่าไม่รู้ตรงนั้นมันซ้อนกับสิ่งที่เธอรู้กับสมมุติตรงนั้นอีก แต่เธอเห็นไม่ได้นะฮะเหมือนกับว่ามันมีหลายชั้นมากในความรู้สึก เธอพยายามจะหาคำตอบกับสิ่งที่ผมอธิบาย แล้วไม่รู้มันจะทำยังไงให้มันหมดตัวตน นะ คำว่าตัวตนนั้นเป็นสิ่งที่เธอเข้าใจกับภาษานะ เหมือนมันมีอยู่รอเธออยู่แล้วตัวตนคืออะไรเธออธิบายได้ไหมล่ะ เธอจะทำให้ตัวตนหมดไปและไอ้คำว่าตัวตนหมดไปมันคืออะไรเธออธิบายกับสิ่งนั้นได้ไหม เธอคาดเดาแต่เธอก็ไม่เห็นแต่เธอต้องการคำตอบที่ฟันธงว่าตัวตนคืออะไรผมฟันธงไม่ได้หรอกเพราะผมก็ไม่รู้ว่าตัวตนคืออะไร ชี้ให้ดู ว่าเธออธิบายได้ไหม ถ้าเธออธิบายได้อ่ะงั้นเธออธิบายผมไม่สามารถอธิบายสิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้นมาได้หรอก เพราะผมไม่รู้ นะฮะ ความไม่รู้ของผมกับความไม่รู้ของเธอมันจึงต่างกันไง ผมไม่ได้แบก อะไรมาเอาไว้ เหมือนกับผมได้เห็นในจุดเริ่มว่ามันไม่มีอยู่แล้วก็บอกว่าไม่มีมันไม่รู้ในจุดเริ่มแล้ว นะฮะผมมาชี้ให้ดูในจุดเริ่มให้พวกเธอเข้าใจ แต่ว่าความเข้าใจที่เธอเดินมาตรงนี้มันไม่ได้เป็นจุดเริ่มที่ผมเดินแต่มันเป็นจุดท่ามกลางความรู้สึกที่เธอนึกคิดได้ มันจึงย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มที่มันเป็นเธอจริงๆไม่ได้ เธอยังเชื่อกับสิ่งที่ผมพูดว่ามันมีอยู่ แต่เธอเห็นกับมันไม่ได้ ว่าความไม่รู้เธอพยายามจะเอาความไม่รู้ ไปดูรู้แต่เธอไม่เห็นกับความไม่รู้นะ ว่ามันไม่ได้เป็นจุดเริ่มของเธอ มันเป็นจุดเริ่มของผมที่ผมชี้พวกเธอดู แต่เธอเดินไม่ถึงจุดเริ่มของผมเธอจึงเห็นไม่ได้แต่เธอเชื่อว่าไม่มี คือจุดเริ่มของเธอแต่ คำคำนี้เป็นจุดที่เธอเชื่อ แต่เธอยังเดินไปไม่ถึง เห็นไหม มันจึงเป็นความเชื่อของสมมุติที่เธอปรุงแต่งขึ้นเอง จึงต้องใช้สมมุตินี่แหละเดินเข้าสู่แก่นธรรมเดินมาดูในจุดที่ผมเป็นไง ที่ผมชี้ให้ดูว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อย่าเชื่อกับสิ่งที่เห็น เพราะทุกขณะตอนนี้นี่เธอเชื่อกับสิ่งที่เธอได้ยินอยู่ที่ผมพูดแล้วเธอก็เชื่อว่าไม่รู้ คือแก่นธรรม มันมีมโนภาพมีความคิดนึกคิดตามเรื่องราวที่ผมพูดจากปากเห็นไหม นี่เป็นสิ่งมีนะ ซึ่งผมบอกว่ามันยากตรงนี้แหละ จะทำยังไง ที่ให้คนเดินกลับไปสู่ สิ่งที่เป็นตนเองเธอจะเดินมาเป็นสิ่งที่ผมเป็นเธอทำไม่ได้ เพราะสิ่งที่เธอรู้ตรงนี้มันขวางเธออยู่ เธอบอกว่าเธอไม่รู้ แต่ความไม่รู้ของเธอเธอรู้ กับภาษา เห็นไหม มันเหมือนมันย้อนแย้งกับความรู้สึกเพราะเธอไม่ได้เริ่มจากจุดที่ผมยืน จุดที่เธอเริ่มคือจุดที่เธอยืนอยู่กับโลกที่เธอคิดได้กับภาษาเธอจึงติดอยู่กับสมมุติ ผมจึงบอกว่าเอาสมมุติที่มีนั่นแหละ ไม่ต้องไปวางไปทำอะไรกับมันใช้สมมุติที่มีเดินเข้าสู่แก่นธรรม แต่เธอต้องวางภาษาและความรู้สึกนึกคิดที่เธอเชื่อ ที่เธอเคยเข้าใจที่เธอคิดได้ที่มีแบบโลกเอาไว้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูจุดเริ่มตนเองของใครของมันตรงนั้นมันลอกกันไม่ได้หรอกเธอจะมานั่งเถียงนั่งทะเลาะนั่งพูดกันกับเรื่องราวในธรรมแล้ว ก็ไม่ได้อะไร เพราะมันต่างคนต่างรู้ นะจุดเริ่มนั้นมันเป็นจุดเริ่มของใครของมันของทุกชีวิตนะที่มีจุดเริ่มเหมือนกันหมด นะฮะ ความเชื่อต่างหากที่เธอติดอยู่แต่เธอเห็นไม่ได้ เธอพยายามตั้งคำถามถาม เพื่อหาคำตอบมาคลายความเชื่อของเธอนะ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงให้เธอหายเชื่อ <laughs> เข้าใจป่ะ ไม่มีคำตอบอะไรมันไม่รู้จะตอบอะไรไม่มีคำพูดอะไรที่จะตอบแต่รู้เข้าใจ กูเข้าใจแล้วมึงถาม <laughs> แต่กูไม่รู้จะตอบกูเหนื่อย พูดตรงๆ เพราะตอบไปมันก็ยังเชื่ออยู่ชี้ให้ดูเลยดีกว่า มันเป็นแบบนี้ มันจะได้ไม่ต้องถาม และมันก็ต้องถามอีกอยู่ดี มันเป็นเรื่องปกติสำหรับพวกเธอเพราะจุดเริ่มของเธอกับจุดเริ่มของผมมันคนละจุดกัน นะฮะผมเคยเริ่มแบบเธอมาผมไปถึงจุดจบแล้ว นะครับผมเลยเห็นจุดเริ่ม ของตนเองเป็นอย่างไร แต่จุดเริ่มของเธอมันเริ่มจากปากที่ผมชี้ให้ดูว่าไม่รู้มาดูรู้ แต่คำว่าไม่รู้นั่นแหละของจุดเริ่มเธอมันยังมีรู้ที่เธอยังรู้กับภาษาอยู่ มันยังไม่ได้เป็นแบบผม เธอจึงปรุงแต่งสงสัยคาดคะเนนึกคิดกับสมมุติ ก็เลยบอกว่าเอาสมมุติตรงนั้นแหละมาสู่แก่นธรรมย้อนกลับไปอีกย้อนให้มันลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะกลับไปดูกระบวนการที่มันเกิดมา ในความรู้สึกเพราะเธอยังไม่เคยเป็น ตอนนี้เธอกำลังคาดคะเนอยู่กับทุกอย่างที่เธอสงสัย เธอบอกเธอไม่ได้สงสัยหรอกกลับไม่รู้เนี่ยเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ทำไมเสือกรู้ว่าเป็นอย่างนี้ <laughs> รู้ทุกอย่างเลยเห็นไหม เธอดูความเชื่อที่มันเห็นไม่ได้ เห็นไหม จุดเริ่มที่ผมบอกจุดเริ่มของเธอกับจุดเริ่มของผมนั้นมันต่างกันตรงนั้นต่างหากนะ ที่เธอยังมาไม่ถึงผม แต่เธอจะกลับมาสู่จุดเริ่มของผมได้ก็ต่อเมื่อเธอนะฮะ ทำความเข้าใจกับตัวเธอเองผมบอกว่าให้อยู่ กับตนเองมีศรัทธาเชื่อว่าตนเองเป็นอยู่แล้วในสิ่งสิ่งนั้นอย่าทำอะไรกับมันอย่าเชื่อ ใช้ความรู้สึกของเธอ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 ที่มีอยู่ภายในปักหมุดเอาไว้ อย่าไปเชื่อว่าหมุด มีรูปร่างหน้าตาแบบไหนความรู้สึกเป็นยังไงก็อย่าไปเชื่อมัน สุดท้ายมึงก็เชื่อ <laughs> ทุกอย่างมึงติดกับตัวมึงเองหมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวฟังตอนนี้เข้าใจเดี๋ยวกลับไปเอาแล้วแม่งมาฟุ้งอีกแล้ว <laughs> กูเวียนหัวเลย เห็นไหม มันยากตรงจุดเริ่มเนี่ยเธอเข้าใจไหม มันยากตรงที่ทุกคนจะเดินไปถึง สิ่งที่มันไม่มีจริงๆในจุดเริ่มของเธอไม่ใช่นะ ที่เธอจะเอาจุดเริ่มที่ผมมาปรุงแต่งสมมุติแบบนี้ไม่ได้มันเป็นจุดเริ่มของใครของมัน จุดเริ่มของผมก็คือของผมมันลอกผมไม่ได้หรอก นะฮะผมเป็นอะไรเธอก็ไม่มีรู้หรอกเธอรู้ไม่ได้ แต่เธอเป็นอะไรอะผมรู้ได้เพราะเธอยังไม่เป็นในสิ่งที่ผมเป็น เข้าใจไหม ผมรู้ได้ทั้งสองด้านและด้านที่ไม่มีผมก็ยังรู้ได้ แต่เธอด้านหน้ายังเห็นไม่ได้เลยอีกด้านหนึ่งก็ยังไม่รู้ และอีกด้านที่ไม่มีจะต้องพูดกันแบบโอ้โหต้องเหนื่อยอีกสักพักเลยล่ะ <laughs> เข้าใจป่ะ นี่แหละนะฮะเอา ก็เลยพูดให้ฟังนะจะได้ไม่ต้องถามอีกนะตอบแล้วผมเหนื่อย <laughs> คิดว่าเข้าใจกันบ้างป่ะนะ เอางั้นเอาแค่นี้นะ ขอบคุณ